ตรวจสอบสภาพตัวรถกันต่อได้เลยนะคันนี้ค่ะ 135 Ford Ranger Dual Cab 10 ประตู 2.2 คันนี้กับ 2.0 Raptor ค่ะ คันนี้นะคะ รถเป็นเกียร์ออโต้ 4 wheel drive นะคะสำหรับคันนี้ BI Turbo ค่ะ คันนี้เลยคุณลูกค้าคะคันนี้นะคะ ดูรถสำรวจได้เลย Auto Safety Car Plus มีให้ ในราคาเปิดอยู่ที่ 600,000 บาท ตอนนี้ราคาวิ่งไปแล้วที่ออนไลน์ 6 2 4 2 6 2 8 6 2 8 2 2 2 ราคาเป็นราคาซื้อต่อไปต่อกันได้ค่ะ3
เปลี่ยน
4 6พันราคาเป็นราคาซื้อต่อไปต่อกันได้8พันเป็นราคา 6 8 4 0ราคาเป็นราคา6
เปลี่ยนค่ะ
4 0ซื้อต่อเป็นราคาได้2,000เป็นราคา4,000ไปต่อกันได้ 6,000เป็นราคา8,000เป็นราคา68ซื้อต่อไปต่อกันได้5
เปลี่ยน เปลี่ยน
0 5 2 5 4แล้วค่ะ6 2 10 เสื้อดำราคาเดียนาค่ะ6,000ราคาเป็นราคา8,000เสื้อดำด้านหน้า58ราคาเป็นราคา6 5 8ซื้อต่อไปต่อกันได้6 0 6 2 6 4ราคาเป็นราคา6
เปลี่ยน
2 10 6,000เป็นราคาต่อกันได้8,000ราคาเป็นราคา6
เปลี่ยนค่ะ
8ไปต่อกันได้มากกว่านี้เชิญได้เลย70 แล้วค่ะ70
เปลี่ยน
72 74 ราคาเป็นราคา6
เปลี่ยนค่ะ
7 4ด้านหน้าเสื้อดำ7 6 ด้านหลังค่ะ7
เปลี่ยน
8 ด้านหน้าค่ะ6
เปลี่ยน
8ราคาเป็นราคาไปต่อเลยซึ่งต่อยกไม่ต้องรอ 7 8 8 0 8 2 8 4 ด้านหน้า6
เปลี่ยน
8 4 ด้านหน้าค่ะ6 8 4 8 6ราคาเป็นราคา8
เปลี่ยน
8ด้านหน้า 9 0ด้านหลังค่ะ6
เปลี่ยนค่ะ
9ด้านหลังแล้วค่ะ6 9 6 9 6 9 2 9 2แล้วค่ะ6
เปลี่ยน
9 2,000ราคาเป็นราคา6 9 2มากเลยเชิญได้ค่ะ6 9 2,000เซ็นมาสมัยนับเตะ 4,000 ราคาเปลี่ยนแล้ว 6 9 8แล้วค่ะ
นับหนึ่งเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ
700,000 บาทแล้วค่ะ700,000 บาทที่ลา70 บาท70 บาทเซ็นบาทนับเตะเซ็นบาทนับ2
เปลี่ยนค่ะ
2,000ด้านหน้าเสื้อดำราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ720,000 บาท720,000บาทนับเตะ 720,000 บาทนับ2 702,000 4,000ด้านหลัง6,000ด้านหน้าราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ6,000ด้านหน้าค่ะ700,000
นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน
เซ็นบาทเซ็นบาทนับเตะเซ็นบาทนับ2 6,000 8,000ด้านหลัง7
นับหนึ่ง นับสองเปลี่ยน
8 8 8 1 1 2ด้านหน้าค่ะ712ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ712,000เซ็นบาทเซ็นบาทนับเตะ 714 714,000ราคาเปลี่ยน 16ด้านหน้าค่ะ716,000
เปลี่ยน นับหนึ่ง เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ
716,000นับเตะ 716,000 2 718ไปต่อกันได้ 718 720ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ2,000 ด้านหลังเลยค่ะ24 ด้านหน้าค่ะ724,000เซ็นบาทเซ็นบาทนับเตะเซ็นบาทเซ็นบาทนับ2 724,000 บาทด้านหน้า
นับหนึ่ง เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน
6,000ด้านหลัง8,000เมค่ะ
เปลี่ยน
8,030ด้านหน้าค่ะ730,000เซ็นบาทเซ็นบาทเซ็นบาทนับเตะเซ็นบาทนับ2 730,000 บาทเสื้อดำด้านหน้า
นับหนึ่ง นับสอง อะไร
2ออนไลน์
เปลี่ยนค่ะ
4,000ที่ลานประมูล714,000เซ็นบาทเซ็นบาทนับเตะ6,000ด้านหลังเลยค่ะ716,000เซ็นบาทนับเตะ 8,000ราคาเป็นแล้วค่ะ7,840ด้านหน้า 42ด้านหลังค่ะ772,000เซ็นบาทเซ็นบาทนับเตะ 4,000 ด้านหน้าราคาเป็นแล้วค่ะ744
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน เปลี่ยน นับหนึ่ง เปลี่ยนค่ะ
744เซ็นบาทเซ็นบาทนับเตะเซ็นบาทเซ็นบาทนับ2 6,000ไหมคะ6,000 8,000 ราคาเป็นแล้วค่ะ748 ราคาเปลี่ยน750
หนึ่ง อะไร เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะ
705ด้านหลังค่ะ705 705เซ็นบาทนับเตะ 2,000ด้านหน้าราคาเป็นแล้วค่ะ712,000เซ็นบาทเซ็นบาทนับเตะเซ็นบาทเซ็นบาทนับ2 712,000 บาท54 ออนไลน์ค่ะ704,000เซ็นบาทเซ็นบาทนับเตะเซ็นบาทเซ็นบาทนับ2 714,000 บาทที่ออนไลน์6,000กลับมาที่ลานประมูลค่ะ716,000เซ็นบาทเซ็นบาทนับเตะเซ็นบาทเซ็นบาทนับ2 716,000 บาทลูกค้าลานประมูลด้านหน้าเลยค่ะ58ออนไลน์อีกสมัยมา60ไหมคะ60ไหมสต่อยกได้758ออนไลน์ค่ะมาอีกสมัยค่ะลูกค้าค่ะ
เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง นับสอง อะไร นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยนค่ะ
60ขอบคุณมากค่ะ700,000เบอร์เซ็นเบอร์เซ็นบันนับเตะเซ็นบันนับสองตอนนี้ราคาอยู่ที่760,000
นับหนึ่ง นับสอง
บาทที่ลานประมูล 2ออนไลน์ ราคาเปลี่ยนออนไลน์สู้ต่อไหมคะลานขายอีกสักไม้ไหม712,000 712,000นับเด็ก 712,000นับสองตอนนี้ราคาอยู่ที่
นับหนึ่ง สอง
762,000 บาทออนไลน์นะ ออนไลน์นะสู้ต่อรีบตัดสินใจ 762,000 บาท ลูกค้าออนไลน์ 764 กลับมาล้านค่ะ 714,000 714,000นับเด็ก 714,000นับสองตอนนี้ราคาอยู่ที่
นับหนึ่ง นับสอง
764,000 บาทที่ลานประมูลค่ะ นับ 3ขายค่ะ
ต้องขายราคา 764,000 บาทที่ลูกค้าหน้าลานประมูลใช้ป้ายทะเบียนหมายเลข 9175 9175 ประมูลได้เป็นราคา 764,000 บาท ยินดีกับลูกค้าหน้าลานประมูลค่ะ